เรียนคณะเรียนคณะกรรมการที่เคารพทั้งสามท่านนะครับ และสวัสดีเพื่อนๆในกลุ่มชามินาดังโงะด้วยครับ กลุ่มชามินาดังโงะของเรานะครับ มีสมาชิกทั้งหมด สาม คนครับ หนึ่ง นางสาวมีนตาพรน้อยเจริญครับ สอง นายชนันทิดามีศรีครับ และ สาม กับผมนายณัฐพลโคบุญมาครับ ครับสำหรับชื่อหัวข้อนำเสนอโครงงานนะครับ นั่นก็คือชามินะดังโงะนะครับ นั่นก็คือขนมของญี่ปุ่นครับ ประเภทของผลงานนะครับ คือประเภทที่ สี่ สิ่งประดิษฐ์ด้านผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานนะครับ คืออาจารย์นิราชาบุญพาครับ ความสำความเป็นมาและความสำคัญของโครงงานนะครับ ดังโงะนะครับ เป็นขนมโบราณที่มีมากว่าร้อยปีแล้วครับ โดยมีความโดยมีความเชื่อว่าขนมดังโงะนะครับ มีต้นแบบมาจากขนมโมทากะหรือโมทักของประเทศอินเดียครับ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นน่าจะเอามาดัดแปลง แล้วก็ทำเป็นขนมบวงสรวงของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งบวงสรวงเสร็จแล้วจะนำมารับประทานเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับผู้ทานครับ ในปัจจุบันนะครับ ในเขตอำเภอบ้านดุงและวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการบ้านดุง ยังไม่มีใครนำมาจัดจำหน่าย หรือวางขายในร้านหรือวางขายนะครับ นอกจากร้านสะดวกซื้อต่างๆ เช่น เซเว่นอีเลฟเว่น ครับ ซึ่งหาซื้อยากมาก คณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นนะครับ แนวทางในการหารายได้ระหว่างเรียน จึงริเริ่มศึกษาและพัฒนาพัฒนาขนมดังโงะโดยตั้งชื่อว่าชามินะดังโงะครับ เพื่อผลิตและจัดจำหน่ายให้กับนักเรียนนักศึกษา ครูและบุคลากรในวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการบ้านดุงครับ ลูกค้าที่สนใจภายและลูกค้าที่สนใจภายนอก ในเขตอำเภอบ้านดุงครับ เพราะสามารถนำความรู้และประสบการณ์ในครั้งนี้ไปประกอบอาชีพเสริมได้จริงครับ จึงคิดค้นแล้วก็จัดทำโครงงานนี้ขึ้นครับ วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่งนะครับ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการเรียนโครงงานครับ สอง เพื่อให้นักศึกษามีทักษะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ สาม เพื่อฝึกฝนการร่วมมือเป็นทีมครับ สี่ เพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียนแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ
เจ็ด ขอบเขตของโครงงานนะคะ เจ็ดจุดหนึ่ง ด้านชิ้นงานนะคะ ชมินะดังโงะเป็นแบบสำเร็จรูปชนิดพร้อมทานนะคะ กล่องละ ยี่สิบ บาท บรรจุ สาม ไม้ สองร้อย กรัมค่ะ เจ็ดจุดสอง ด้านกลุ่มเป้าหมายหลักนะคะ นักศึกษาในวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการบ้านดุง แล้วก็คนในเขตอำเภอบ้านดุงค่ะ เจ็ดจุดสาม ด้านกลุ่มเป้าหมายรองนะคะ ลูกค้าออนไลน์ที่ทัก inbox ทางเพจชมินะดังโงะนะคะ แล้วก็สถานที่จัดจำหน่ายชิ้นโครงงาน วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการบ้านดุง
กล่อง
แล้วก็ พรีออเดอร์ในเขตอำเภอบ้านดุง เพจชมินะดังโงะค่ะ เจ็ดจุดสี่ ด้านระยะเวลาในการทำโครงงานนะคะ ระยะเวลาในการทำโครงงานนะคะ ทั้งหมด สี่ เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
แปดนะคะ ความคิดในการทำโครงงานนะคะ คณะผู้จัดทำเล็งเห็นช่องทางการหารายได้ในระหว่างเรียนนะคะ ในเขตอำเภอบ้านดุงให้ทุกคนแบบรู้จักขนมดังโงะของประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นค่ะ เราจึงผลิตและจัดจำหน่ายเพื่อหารายได้และฝึกประสบการณ์และนำไปต่อยอด
เหมือนเหมือนแกพูดไปด้วยยิ้มไปด้วยเลย
ธุรกิจในอนาคตได้ค่ะเก้านะคะประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจาก
ใช้ได้อยู่ แต่ว่าเหงื่อไม่ออกเลย แต่ว่าเหงื่ออยู่ใส่ว่าเหงื่ออยู่ใส่แต่ว่าอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ตลอด
การทำโครงงานนะคะหนึ่ง การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์
เออ แกพูดไปด้วยยิ้มไปด้วย
ของการเรียนรู้วิชาโครงงานค่ะ และสอง นักศึกษามีทักษะในการพัฒนาฝีมือออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะและสาม
ค่ะ ยังออกเลย
ทำให้สมาชิกเกิดความสามัคคี และเกิดความร่วมมือในการทำงานค่ะ และ สี่ มีรายได้ระหว่างเรียนและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
อันนี้คือไม่ได้ชิมอันนี้ อันนี้ก็ไม่
น้ำเสียงกลุ่มนี้ใช้ได้แต่ยังอ่อน
ไม่เคยกินด้วย ไม่เคยกิน อืม
สิบเอ็ด นะคะประมาณการวัสดุอุปกรณ์ในการทำโครงงานนะคะหนึ่ง
ทำไมเขาขายได้ ขาย
แป้งข้าวเหนียวหนึ่งพัน
ไม่
กรัมห้าสิบเอ็ด
ไม่รู้
บาท
ร้อยร้อยอัพ
ไม่รู้
บางเพจสามร้อยบางเพจสองร้อย
สองแป้งข้าวเจ้าหนึ่งพันกรัม
สองร้อย
สี่สิบบาท สาม แป้งข้าวโพด เจ็ดร้อย กรัม ห้าสิบหก บาท สี่ น้ำตาลทราย หนึ่งพัน กรัม ยี่สิบสอง บาท ห้า ซอสโชยุ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สิบห้า บาท หก สีสังเคราะห์ สามสิบ มิลลิลิตร ยี่สิบ บาท เจ็ด นมข้น สามร้อยแปดสิบห้ากรัม ยี่สิบบาท
อันนี้คือ
เก้า น้ำเปล่า น้ำเปล่านะคะ
คือเอ่อ
หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร
ถ้ากินอย่าง
ยังไม่เห็น
สิบสามบาท รวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ
ครับ
ก็ไม่รู้
ซึ่งวัสดุอุปกรณ์บางอย่างนะครับเช่นสีสังเคราะห์
แต่ไม่รู้ว่ามันมีโอกาส
น้ำตาล นมข้น ก็จะเหลือในการทำ
ถุงหนึ่งถ้าไม่เคยกิน
ในรอบต่างๆครับ แล้วก็เราก็นำไปทบทุนใน
ทำ
แต่ว่าอันนี้ก็ขายได้
กับรอบที่ขายต่างๆครับ
ขายได้อยู่
ทำไมเขาขายเออ เคยถามอยู่
แบบ
จบแล้ว
เอา เอาเอาไม้ด้วยค่ะ
อันหนึ่ง
อันนะ ใครก่อนคะอ่ะอาจารย์ปอน
น่าจะโอเคทั้งสาม
อ่ะ
คือพนักงานเหรอ
ก่อนอื่นนะคะอ่ะยืนเรียงหน้าหันหน้าหากันยิ้มให้ดูซิ
คนแล้วเกินให้คน
นะคะ ก่อนที่ จะพูดในเนื้อหารายละเอียดปลีกย่อยแต่ละส่วนแต่ละบรรทัดนะคะ ก็ขอชื่นชมก่อนแล้วกัน ใช้น้ำเสียงได้ดีมากทั้งสามคนรู้จักเน้นน้ำเสียงหนักเบา ผู้หญิง นะคะ ผู้หญิงพูดไปด้วยยิ้มไปด้วยครูชอบนะคะ คือการใช้น้ำเสียงทั้งสามคนนี้มันเป็นธรรมชาติมากถึงแม้ว่าคุณจะยืนอ่านก็ตามนะคะ
จ้าพี่
เนี่ยถ้าตัดตรงที่แบบ
ค่ะ
ไม่ต้องหันไปมองเลย ชำเลืองแค่ว่าเออข้อหนึ่งขึ้นต้นด้วยเพื่ออะไรเพื่อ
อัน พี่อันเลย พี่แพท
เพื่อให้บรรลุจำแค่ว่าเพื่อให้บรรลุ จำแค่คำขึ้นต้นแล้วก็หันหน้ามามองกรรมการ
เอาผู้ใด
อันนี้ชำเลืองข้างให้กรรมการ
ผู้ใด โอ้พี่อัน
เกือบทุกวินาทีเลย มีร้อยวินาทีนะ มองกรรมการอยู่ประมาณสองวิ
คุณสอบ
แต่ก็ไม่ถึงกับยืนอ่าน
แมนจ้ะเพราะว่าเขา
แต่น้ำเสียงอ่ะใช้ได้ ใช้ได้ทั้งสามคน แต่ครูชอบน้ำเสียงผู้หญิงนะ คือเน้นน้ำเสียงได้ดีมาก เน้นหนักเบาได้ดีมากนะคะ เสียดายเนาะ ไม่ได้ไปต่อหรอกปวส
ไปหน่อย
ติดหลายวิชาติดโครงงานติดกิจกรรมทั้งจะไปฝึกงานด้วย
นึกว่าพี่แพท พี่แพท
หมดสิทธิ์ไปแข่งขันข้างนอกเลย ทีนี้นะคะ ไอ ชามินะดังโงอะไรเนี่ย นี่คือรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อร่อยไหม
นี่เป็นรูปขนมดังโง่ครับ มันจะเป็น feel แบบคล้ายๆโมจิเป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าครับ แล้วก็มีน้ำซอสของมันครับ
อืมมีน้ำซอสของมัน เป็นน้ำซอสยังไง
โชยุ
มันจะมีแบบ
มีรูปไหม
คาวแล้วก็หวานแบบถ้าแบบคาวๆหวานๆก็เป็นแบบ โชยุน้ำตาลแล้วก็แป้งข้าวเจ้าครับ
โชว์อยู่
ใช่ค่ะจะออกรสชาติแบบมีความเค็มๆตัดหวานค่ะเพื่อที่จะมากินกับขนมของเราค่ะ
หวานก็เข้ม
อืม
ถ้าเป็นรสหวานก็จะเป็นนมข้นครับ เพราะว่ามันแบบถ้าแบบ original เลยก็จะแบบไม่ถูกปากคนไทยอย่างนี้ครับ มันจะเป็นรสชาติแปลก
ใช่ค่ะ
รสชาติแปลกๆ อยากกินจังเลยจันปอน รสชาติแปลกๆเอา
เมื่อกี้ก็ยัง
บ่เคยกิน
เมื่อกี้ก็ยังนั่งคุยอยู่ว่าเป็นยังไงนะ
นะ นั่นแหละก็คือแบบเออจะได้
กิน
สามารถ pre-order ได้นะคะ
กินไหมนะอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ
เขาทำแล้วแต่เขาไม่เอามาให้เราชิมเราก็เลยไม่รู้
ใช่ เนาะ
สามารถ pre-order ได้นะคะ
คือแบบอย่างน้อยๆก็ต้องกรรมการก็ต้องลองชิมก่อนแหละว่า จะได้ไปต่อไหมเนาะอะไรประมาณเนี้ย นะ
ค่ะที่ค่ะที่แรกว่าจะมีชิ้นงานอยู่ค่ะแต่ว่าติดภารกิจค่ะก็เลยไม่ได้ทำ
ติดภารกิจนี่คือ
แล้ว
อืม
ไม่ว่างเลยค่ะที่แรกว่าจะมีชิ้นงานนะคะเผื่ออาจารย์ยังไม่เห็นยังมองไม่เห็นรูปค่ะ ยังมองไม่เห็นภาพ
ทีนี้นะคะมาดูที่เอกสาร ไอ้ที่อาจารย์วงกลมให้อ่ะที่เป็นวงกลมวงกลมวงกลมเนี่ย คือ มันเป็นภาษาพูดนะ ให้เอาออก มีให้เลือกสองช้อยคือตัดออก กับเปลี่ยนประโยค นะคะ คุยกันนะคะ ก่อนที่เราจะพอปริ้นเอกสาร สมมุติว่าคนนึงเป็นคนทำเอกสาร
เราก็ไม่รู้ว่า
ถ้าเอกสารตัวนี้เราผ่าน
แต่ว่าอันไหนที่เราไป
ผ่านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งกรรมการทั้งสามท่าน
เราก็จะ
ตรวจแล้วอาจารย์ผ่าน อาจารย์กรผ่าน อาจารย์เอ็มผ่าน ถ้าผ่านทั้งสามท่านเสร็จแล้วปุ๊บ เหมือนบทที่หนึ่งเราเสร็จแล้วนะ เพราะบทที่หนึ่งมันจะได้เพิ่มแค่คำศัพท์แค่นั้นเองนะคะ เพิ่มแค่สองสามหัวข้อ อันนี้ก็จะอยู่บทที่หนึ่งแล้ว นะคะ ทีนี้แล้วที่อาจารย์ขีดตรงเนี้ย ไปอ่านดูดีๆ การเว้นวรรค นะคะ แล้วก็ ระยะระยะห่างด้านหลังไม่ถูก นะคะ ไปดูตรงมันจะอยู่ที่เค้าโครง มันจะอยู่ที่เค้าโครง ไปดูดีๆนะคะ กับตรงที่คำว่าหน้าแรก เราจะเป็นขีดขีดแล้วก็ดัดลงตรงนี้ ส่วนวัตถุประสงค์
มันก็
คือสงสัยเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้โครงงาน บรรลุเกี่ยวกับอะไร
หมายถึงแบบ การที่เราแบบรู้จักการทำโครงงานการการกำหนดธุรกิจของตัวเองการการควบคุมธุรกิจภายในของตัวเองนะครับผม
อืม
แบบบรรลุแบบให้รู้ว่าเราทำยังไงทำแบบไหนอะไรแบบนี้ครับ
อืม
งั้นแสดงว่าประโยชน์เราก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ
มัน มันคือจัง
วัตถุประสงค์ในการทำโครงงาน
ขนมอัน ที่อั่นอาจารย์มาตาม
เออ งั้นเราไปดูที่ประโยชน์
คล้ายๆ
ไปเปิดที่ประโยชน์
ต้อง
ดูที่ประโยชน์ด้วยกันว่าประโยชน์ข้อที่หนึ่ง มัน มัน มันก็ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อมนะ แต่มันก็ขัดนิดนึง ถ้าเราบอกว่าบรรลุวัตถุประสงค์ที่อาจารย์ถามบรรลุวัตถุประสงค์เกี่ยวกับอะไร
กินกับชาร้อน
ถามว่า
ชาเขียวชาร้อนชาเย็น
ณัฐพลตอบดีไหม ตอบดีนะคะ แต่มันคนละเรื่องกับที่เราเขียน ในเอกสาร เพราะฉะนั้นจำด้วยนะคะ ทุกอย่างที่เป็นการแนะนำจากอาจารย์ เดี๋ยวจะส่งให้ดูทุกกลุ่มเลยนะคะ แล้วไปไปฟังซ้ำใหม่ว่าที่อาจารย์ท่านคอมเมนต์ที่เพื่อนแนะนำนะ เราสามารถปรับมาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง
เดี๋ยวว่ามันจะได้
อาจารย์ในสาขาเข้าหาได้ทุกท่านเลย
แต่ว่ามันมีไส้อันนี้นะ
แค่เน้นที่ปรึกษา
อ่ามีไส้
นะคะครูผู้สอนปรึกษาท่าน
คือไหม
อาจารย์ในสาขาสะดวกใครเข้าเลย เพื่ออะไร เพื่อผลประโยชน์ของเราเอง นะคะ ทีนี้ ถ้าเราบอกว่า มีรายได้ระหว่างเรียนใช่ไหม เพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียน สร้างรายได้ระหว่างเรียน ข้อที่สี่วัตถุประสงค์
เอา
บอกวัตถุประสงค์ข้อที่สี่ใหม่ดิ
อืม
ทำได้กี่ไม้
มีรายได้ระหว่างเรียนและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
อ๋อ มีรายได้ระหว่างเรียน เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนมีรายได้ระหว่างเรียนจากการใช้เวลาว่าง
ได้
นะ จำไว้นะคะ แล้วทีนี้ งงมากเลย มันคืออะไร ลืมใส่ตัวเลขหรือว่าตั้งไม่ใส่ ข้อที่สิบเอ็ด
ไม่รวมให้เลย
มัน มันคืออะไรอ่ะ หนึ่งพันกรัม โอเค เข้าใจ หนึ่งพันกรัมหน่วยละ ห้าสิบเอ็ดบาท รวมเป็นกี่บาท จ้ะ
ขออภัยค่ะ
เนาะ ยอมรับผิดเนาะ
ค่ะ
ดีแล้วที่ไม่เถียง
ไม่เถียงค่ะเพราะ
ที่ไม่เถียงเหมือนกลุ่มอื่นนะคะ ดันอย่างเดียว ทีนี้
ที่
นะคะ
หนึ่งกิโล
การนำเสนอนะ การนำเสนออาจารย์ก็ให้ผ่านแล้วกัน
ให้ทำเป็นแป้งดังโงะ
ปรับตรงที่ว่าทั้งชายและหญิงมือ
สำเร็จ แต่อันนี้ก็ทำเอง
ให้ทำเหมือนที่แบบเหมือนเราคุยกับเพื่อนเรายังใช้มือใช่ไหม เออ
จะง่ายกว่าไหม
คุยกับเพื่อนปุ๊บเราเอามือไปจับเพื่อนพูดถึงเรื่องแก้ม
เนาะ แล้วรสชาติมันจะคงที่
บอกว่าอุ๊ย
เออ
ปัดแก้มใส่แท้ เราอย่าเอามือไปจับแก้มเพื่อนเลย
หรือว่าเขาอยากกินแล้ว
เพราะฉะนั้นเวลาการนำเสนอทุกอย่างนะคะ
ไอ้มันมันมันไม่อร่อยได้ค่าแต่ห้าสิบ
เดี๋ยว จากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปในคาบของอาจารย์ อาจารย์จะเน้นเกี่ยวกับการนำเสนอให้เรากัน
ค่ะ
เพื่อเป็นประโยชน์กับพวกเราทั้งหมดในห้องนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ชิวๆนะคะ ถ้าเจอบทสามกับบทห้ามัน มันจะยากนะคะ ยากกว่านี้ ทีนี้ อาจารย์ก็อยากรู้เนาะว่ามันอร่อยไหมนะคะ
อร่อยค่ะชิมแล้ว
จริงๆ ไม่รู้ไม่ได้ชิม ไม่เห็น
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้จักเลย ตรงนี้เหมือนกันนะคะ คนนึงทำปริ้นออกมาเสร็จปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าเราทำวันนี้อย่าเพิ่งปริ้นวันนี้นะ
ได้ค่ะ
แนะนำเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเพื่อที่จะไม่เปลืองกระดาษ
สี่ขวด
ถ้าสมมติว่าอ่ะสมมติว่าบทนี้ปูเป็นคนรับผิดชอบบทที่หนึ่ง แล้วดาวรับผิดชอบบทสอง แล้วฟิวรับผิดชอบบทสาม
มันโอเคอยู่แต่ว่า
อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าปุ๊บพิมพ์เสร็จแล้วบทที่หนึ่ง
ซาวบาไม่ได้
พิมพ์เสร็จวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาตรวจ ตรวจถึงที่เราพิมพ์นั่นแหละ เราค่อยปริ้นออกมา ปริ้นออกมาปุ๊บให้ทุกคนดูด้วยกันก่อน
คน
เพราะว่าคนที่พิมพ์จะไม่เห็นสิ่งที่ตัวเองทำผิด
คน
ให้เพื่อนดูด้วยกันเลยนะคะ
ได้
อุ้ยเห็นผิดตรงนี้เด้อ แก้ไหม ปรับใหม่นะ อะไรประมาณนี้
อืม
แล้วไปหาที่ปรึกษานะคะ ที่ปรึกษาโครงงานเข้าหาบ่อยๆเลยนะคะ แล้วพยายามทำเอง ถ้าเราทำเองเราจะไม่ได้ชำเลืองดูด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
ทำเองเว้นวรรคก็ไม่ถูก ใช้ระยะห่างก็ไม่ถูก ข้อที่แปดที่ต่อจาก เจ็ดจุดสี่ มันต้องเอาลงมาอีก นิดนึง วันที่เรียนกับอาจารย์หรือวันที่เรียนโครงงานเอาโน้ตบุ๊กเอาอะไรมาด้วย เราค่อยสอบถามอาจารย์อาจารย์ต้องเว้นระยะตรงนี้ทำยังไง
ได้
นะคะ เว้นยังไงนะคะ อาจารย์เมื่อวานก็แนะนำอยู่แต่ว่าเวลาแป๊บเดียวได้แนะนำกลุ่มบูมอยู่ แต่ไม่รู้ว่าลืมไหมนะ ตรงนี้นะคะ ข้อแปด ข้อเก้า มันจะไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย มันจะมีช่วงระยะเว้นห่างอยู่ ข้อสิบก็คือเฮ็ดถืออยู่ซะ ข้อสิบเอ็ดก็ห่างโพด ข้อสิบเอ็ดตรงประมาณการวัสดุกับกรอบสี่เหลี่ยมมันห่างเกินนะคะ จริงๆ แล้วก็จุดไข่ปลา จุดไข่ปลาของที่ปรึกษาโครงงาน แล้วก็ครูผู้สอนโครงงานนะคะ เพิ่มจุดไข่ปลาข้างหน้า เอกสารแบบเนี้ยของอาจารย์ อาจารย์ปอนนะคะ อาจารย์เอ็ม ที่ท่านแนะนำให้เอาทุกชุดนะคะ ไปแก้ แก้ของอาจารย์แบบนี้ อาจารย์ปอนอาจจะเป็นอีกแบบนี้ มันจะออกมาดี อย่าเลือกแค่ชุดใดชุดหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเลือกของอาจารย์ แต่อาจารย์ปอนมอนไปเห็นอีกข้อนึง มันมาเจออีกสอบอีกรอบ มันก็ไม่ผ่านอยู่ดี เพราะฉะนั้นอยากให้ตั้งใจเอาสิ่งที่อาจารย์พูด เวลาที่เราพูดใช้มือด้วย ย้ำนะคะ จะไม่เน้นน้ำเสียงแล้ว ถือว่าน้ำเสียงใช้ได้ตรงนี้นะคะ ครูชอบนะคะ ปรับตรงนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปก็รับฟังคำแนะนำอันสั้นๆ <laughs> ของอาจารย์ปอนนะคะ
ค่ะ
ครับ ใครเป็นคนคิดริเริ่มทำอันนี้ ได้ไปชิมมาจากไหน
ทำเองค่ะ
ไม่ก่อนก่อนทำไปชิม
ก่อนหน้านี้ทำไมถึงมีความ
ก่อนหน้า
เออ
สนใจ
อ๋ออันก่อนก่อนหน้านี้นะครับมันจะมีขายในเซเว่นแต่ว่ามันจะหาซื้อยากมากครับอาจารย์มันจะเป็นแพ็คกล่องหนึ่งไม้ครับ
อืม
ราคา
ราคากล่องละยี่สิบห้าบาทครับมีอยู่สามลูกแล้วก็มันจะขายเป็นเอาไปให้เขาเวฟได้ได้ได้ด้วยครับผม
คืออันนี้มันจะต้อง มันจะต้อง มันแป้งมันสุกมา
ใช่แล้วค่ะ
มันมันสุกแล้วครับมันผ่านการต้มมาแล้วแต่ว่าของในเซเว่นมันจะผ่านการฟรีซมาก่อนนะครับก็ต้องแบบเอาไปเวฟให้เขาเวฟให้อะไรแบบนี้
ปัญหาคือว่ามัน อ่ะ เดี๋ยวยังไม่ถึงปัญหา ขนมมันยังไม่มีนะ ขนมตัวเนี้ยมันยังไม่มีในบ้านดุง
ใช่
เนาะ ถือเป็น ถือเป็นช่องทางอีกอย่างหนึ่งที่ ที่อาจจะ อาจจะมีช่องทางในการขายได้ แต่ปัญหาคือว่า ใครจะสนใจ
คิดว่าทำออกมาแล้วน่าจะเป็นกลุ่มนี้แหละสนใจแน่นอน
ใครจะสนใจ
น่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาในวิไลครับก็น่าจะประชาสัมประชาสัมพันธ์ผ่านเพจต่างๆไม่ว่าจะทักหาเพื่อนบ้างไม่ก็ลงเพจว่านุงขายอะไรดีอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าปกติเขาก็โพสต์ขายอะไรแบบนี้อยู่ใน
เออเป็นกลุ่มแรกนะ
เพจอยู่แล้ว
กลุ่มแรกที่บอกว่าโพสต์ลงเพจบ้านดุงขายอะไรดี พอที่เหลือเขาบอกเพจเขา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพจนี้มันจะ
อืม ใช่คนคนรู้เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับมันจะเป็นมันจะเป็นศูนย์รวมของคนต่างๆครับในบันดุงแบบชอบไปดูแบบว่าพี่ชอบ
ใช่ใช่
pre-order เหมือนกับดาวนี่ครับแต่ก่อนก็แบบชอบสั่งซื้อในนั้น
ใช่ค่ะ
เออดีเนาะความคิดแบบไม่อยู่ในกรอบก็คือ ก็โอเคอะที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ลงแค่เพจตนเองเพราะเพจตนเองไม่รู้ใครจะติดตาม
ใช่ค่ะเพราะว่า
ไหม หรือว่าติด
ของเราก็ยังไม่ได้สร้างเพจ
หรือว่ากดไลค์เฉยๆไม่ติดตามมันก็มีอะไรประมาณนี้ ขายอะไรดีนะมันตรงแคปไปน้ำเด้อขายอะไรดีนะมันตรง
อ่ะ ชิ้นงาน กล่องละยี่สิบบาท
ค่ะ
สามไม้
ค่ะ
สองร้อยกรัม ไม้ละกี่ชิ้น
สาม
ไม้ละสามชิ้น
ไม้ละสามชิ้น ยี่สิบบาท
ชิ้นใหญ่ไหม ชิ้นแบบว่า
เรียนประมาณ ใหญ่กว่าลูกชิ้นนิดนึงค่ะ
ใหญ่กว่าลูกชิ้นนิด
<laughs> ใหญ่กว่าลูกชิ้นนิดนึง
ใช่ค่ะ
นึง
ประมาณเท่านี้
อืม เราเราใส่กล่องอะไรอ่ะ
เป็นเป็นกล่องพลาสติกครับผม
กล่องกล่องพลาสติก กล่องพลาสติกซึ่งซึ่งไม่เห็นอยู่ในประมาณการวัสดุเนาะ
ใช่ครับ
โลโก้มีไหม
โลโก้มีครับ
โลโก้มีแต่ก็ไม่ได้เห็นอยู่ในประมาณการวัสดุด้วย
อืม
ใช่
ทีนี้มันก็เลยมองมองมองไม่ออกว่า อ่าเมื่อกี้ดูกับอาจารย์เอ็มดูใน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  Google เนาะแล้วก็บอก
ค่ะ
Shopee Lazada เขามีเขามีแป้งที่เป็นแป้งสำเร็จรูปเลย
ใช่ค่ะ
ราคาห้าสิบบาท หนึ่งกิโลกรัมราคาห้าสิบบาท ซึ่งเป็นแป้งสำเร็จรูปนะ อันนี้ก็คือแบบว่า อ่า ของเรามีข้าวเหนียวข้าวเจ้าแป้งข้าวโพด
ไม่ค่ะแป้งข้าวโพดนี่จะอยู่ในส่วนของน้ำจิ้มค่ะ
ซึ่ง อ๋อ แสดงว่าของเรามีแป้งข้าวเหนียวกับ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าซึ่งอย่างละ
ใช่ค่ะ
หนึ่งพัน กรัมจะเป็นสองกิโล
ครับ
สองกิโล
ใช่ค่ะ
ก็จะประมาณเก้าสิบบาท พอเก้าสิบบาท ปุ๊บ การทำส่วนผสมของเราเนี่ย
มันมันจะยังคงเหลือนะคะเราจะไม่ได้ใช้หมดค่ะ
สูตรมาสูตรมาจาก
YouTube
ครับ
สูตรมาจาก YouTube
ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะมีใครได้ชิมนอกเหนือจากสามคนนี้ไหม
ก็เพื่อน
มีค่ะเป็นเพื่อน
เพื่อนๆค่ะที่ร่วมชะตากรรมด้วยค่ะ
เขาบอกว่า
ๆอร่อยครับ
ก็ อร่อยอยู่ค่ะแต่ว่า
แต่ว่ายังเป็นรสชาติ
อร่อยอยู่
แต่ว่ามันมันเป็นรสชาติ มันเป็นรสชาติที่แปลกลิ้นครับเพราะว่ามันมีความหวานและความเค็มกับแป้งที่นุ่มๆเพราะว่ามันจะแบบไม่ถูกปากคนไทยเท่าไหร่นะครับ
ขนมแป้งในสไตล์คนไทยก็คือจะเป็นของหวานค่ะแต่ว่าในสไตล์ญี่ปุ่นจะเป็นน่าจะเป็นของคาว
แล้วเราคิดว่า เราจะ นำกลยุทธ์อะไรที่จะมาทำให้คนไทยๆเนี่ย กินได้แล้วมันแล้วมันสามารถที่จะแบบว่า ไม่กินครั้งเดียวอ่ะ ไม่กินแค่ครั้งเดียวซึ่งมันเป็นขนมใหม่ ถามว่า ไม่มีใครเคยได้กินเลยไม่มีใครเคยได้ชิมเลยแล้วไม่มีใครเคยได้ยินขนมนี้ด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ่ะ อย่างที่บอกว่ามันมันเป็นข้อดีที่แบบว่ามันยังไม่ไม่มี เนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเอามาทำขายทำขายแล้วปุ๊บถ้ามันเป็นที่สนใจ แน่นอนเจ้าแรกในอำเภอบ้านดุงก็ว่าได้เลยเป็นเป็นจุดแข็งเป็นจุดดีของเราด้วยแต่ถ้าทำออกมาแล้วมันไม่ work เราจะมีวิธีการยังไงในการแก้ปัญหาตรงเนี้ย
ถ้าแบบรสชาติไม่ถูกปากกับคนไทยก็ พวกผมคิดไว้ว่าจะมีสองรสแบบรส original กับรสหวานครับรสหวานน่าจะเป็นแบบนมข้นชาเขียวไม่ก็นมข้นโกโก้ครับเพราะว่าแป้งด้วยความนุ่มของแป้งแล้วก็ความหวานของนมข้นก็น่าจะเข้ากันมากเลยครับ
อ่ารสชาติแป้งมันเป็นรสชาติยังไง
มัน
จืด
รสจืดเลยครับ
รสจืดเลย
จืดเลยครับ
อืม
ก็รสชาติแป้งไม่มีไส้
ไม่มีไส้เลย
ไม่มีไส้ค่ะ original ไม่มี
ไม่มีไส้
เป็นเป็นแป้ง
ไส้
ต้ม
ใช่ครับ
เป็นแป้งต้ม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วนำขึ้นมาจี่ไฟสักเล็กน้อยให้มันมีความแบบ
หอม
จีไฟ
เอ้า
หอม
แล้วจี่ไฟแล้วเราจะให้เราเราเราจะเวลาเราขายเราจะทำยังไงอะ ถ้าถ้าสมมุติว่าจี่ไฟถ้าสมมติว่า
มันไม่ร้อนหรือเปล่า
ก็แบบมันจะแบบจี่ไฟแล้วก็ราดเบ็ดเสร็จเลยครับผมในกล่องก็คือแบบจะมี
ใช่ค่ะ
อืม
อาจอาจจะมี ที่แยกน้ำจิ้ม
ใช้ไฟอะไรไฟเตาหรือว่าไฟจริงๆ
ไฟฟ้าค่ะ
เตาไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ใช่ค่ะเพราะมันสามารถ ลดระดับไฟได้ค่ะ
อืม ถ้าผ่านสมมุตินะสมมุติว่าผ่านชิ้นงาน แล้ววันที่สิบห้าเอามาขายได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับขนมแบบ
ถ้า
อย่าพึ่ง เอาไว้ชิมก่อน
ถ้าผ่านนะ
ได้ค่ะถ้าอาจารย์
ให้ชิมก่อน
ได้ค่ะ
คือคือยังไม่ได้ชิมเลยคือไม่เห็นเลยว่ามันเป็นลักษณะยังไง
ทำไมเราไม่ทำง่ายๆก็คือซื้อแป้งสำเร็จรูปแล้วก็มาขึ้นรูปเองเลย มันจะได้ไม่ยุ่งยาก
ไม่ค่ะวิธีมันไม่ได้ยากมากเลยนะคะแค่นำแป้งมาผสมกันแล้วก็ผสมนิดเดียว
แล้วรสชาติมันจะเหมือนเขาไหม ทำให้อาจารย์ชิมหน่อยซื้อแป้งมา ระหว่างพวกเธอทำแล้วก็
นี่เดี๋ยว
ซื้อแป้งสำเร็จรูปมา
อืม
ได้
ปั้นให้อาจารย์ชิมได้ไหมอาจารย์จะลอง ลองวิเคราะห์เบิงว่าอันไหนมันอร่อยระหว่างพวกเธอทำกับแป้งสำเร็จรูปอันไหนมันดูดีกว่ากัน
ได้
ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วมันมีกี่สีกี่แบบ
มีอยู่สามสีครับแล้วก็สีเขียวกับสีแดงครับแล้วก็สีขาวสีขาวนี้จะไม่ได้ใส่
ก็จะเป็นสีของแป้งนะคะ
วัตถุเจือปนอะไรเลย
สีขาว
สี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 มาจากอะไร
จะมี
สีเขียวมาจาก
สีผสมอาหารครับ
ที่แรกที่แรกเราว่าจะใช้จากใบเตยแล้วก็น้ำแดงค่ะแต่ว่าทีนี้มัน
สีผสมอาหาร
ผิดสูตร
ต้นทุนมัน มัน
ต้นทุนสูงครับผม
มันมันทำได้ไหม
ทำได้
หนูว่าจะลองทำอยู่ค่ะแต่ว่า
สิบ่ผิดสูตรอะไร
เราหรือคือเราลองทำก็คือเอาสีผสมอาหารมาใส่ก่อนค่ะว่ามันจะใช้ได้ไหมสรุปก็ใช้ได้ค่ะแต่ว่าเราจะมาว่าจะ adapt ใช้อยู่ค่ะ ในการเอาวัสดุ
ได้แบบว่าแบบว่าแต่งรถไหมแบบเอ้ยแต่แต่งกลิ่นแบบมีกลิ่นโน่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย
ธรรมชาติมาใช้ ที่แรกว่าจะทำอยู่ค่ะแต่ว่า original มันไม่มีกลิ่นเราก็เลยยังไม่ทำกิน
มันจะเหมือนบัวลอยแน่ๆเลย
น่าจะ feel เดียวกันค่ะ
มันเป็นมันเป็น feel นั้นครับแต่ว่าแบบขนมแบบแป้งมันจะหนึบ
ก็ไม่เคยกินน่ะ
เดี๋ยวลอง
ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ได้ครับ
แล้วแล้วแล้วเขากินในช่วงเวลาไหนมันมีเวลาทานไหม
มันเป็นขนมแบบพิธีบวงสรวงอะครับแบบความเชื่อของญี่ปุ่นมันเป็นขนมที่พิธีบวงสรวงกินช่วงหน้าหนาวเทศกาลต่างๆอะไรแบบนี้ฮะ
กินกับอะไร
มันก็จะมีซอสของมันนะครับ
กินกับชา
ใช่ครับชา
เราเราหาซื้อเองหรือว่าเราทำ
ชาร้อนนะคะก็ศึกษาอยู่นิดนึงนะคะ
ซอสนี่คือหาเองหรือทำทำเองใช่ไหมซอส
ใช่ครับทำเอง
ใช่ค่ะทำเองหมดเลยค่ะ
ปาดเฮ็ดซอสพร้อม
คือถ้าหนูทำมาครั้งแรก
สรุปว่า
ถ้า คนไม่เคยกินหนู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 ทำมาแล้วมันไม่โอเคครั้งต่อไปเขาไม่ซื้อนะ
เอามาให้กินเด้อ แบบ มันเป็นรสมันเป็นหน้าตาไหนวะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่เคยกินพอเขากินครั้งแรกเขาคนเนาะมันก็อยากลองถ้าสมมุติลองครั้งแรกแล้วมันไม่ประทับใจครั้งต่อไปเขาไม่ซื้อนะ
หนู หนูกินครั้งแรกหนูก็ ใช่ค่ะขนาดหนูกินครั้งแรกหนูยังว่าไม่ถูกปากเพราะหนูไม่เคยกิน
นั่นตัว เออ